โอ้เดินแบบทั้งคืนเลยดิ
เมื่อโลกต้องการวีรบุรุษ
เฮ้ยเดินแบบทั้งคืนเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ เนี่ยหนูไม่ได้อยากทำเลยให้หนูทำตลอด
มองไม่เห็นพี่ดักเลยอ่ะ
อ้าวดีบอลแล้ว
โดนไหมล่ะเวลาพี่รัก เดี๋ยวหนูล็อกให้ นี่นะคะแนนจะมาสอนการยืดหยุ่นนะคะก่อนที่จะขึ้นเวทีเนี่ยเราจะต้องวอร์มร่างกายก่อนค่ะท่าแรกนะคะ เอานิ้วนะคะแตะไปที่ปลายเท้าค่ะ แล้วเราก็จะเพิ่มความยากเข้าไปอีกนะคะว่าเอาหัวแตะเข่าค่ะ นี่ค่ะเราจะเสร็จท่ายืดของเราแล้วค่ะถ้าทำได้ค่ะรับรองว่าร้องเพลงเพราะแน่นอนค่ะ ใกล้กันไม่หวั่นไหวค่ะ
สื่อสารกันเลยลืมลืมเอาโน้ตมาเนี่ย
เลิศเวอร์ ดีค่ะ ไม่ต้อง ชัดแจ๋ว เยี่ยม หนาวมากค่ะวันนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องสงสัยจะเอาเสื้อมาใส่อีกสักตัว หนาวมาก และนู่นไอคนนั้นหนาวมาก
คนนี้ออกกล้องได้ไหม
ออกได้ แต่ต้องอันนี้ต้องแต่งหน้านิดนึง เฮ้ยชุดเราอยู่ไหนวะ
แอบหลับ
ชุดอยู่ข้างหน้า
พี่อ้อมพูดอะไรหน่อยกับกล้องทางนี้ค่ะ
พวกนี้เราเขาบอกให้เราเรียกเข้าไป
รุดรุดรุด
แล้วก็ไปเข้าข้างหลัง
นี่เราบอกขอ
บอกบอกแล้วเนาะ
มันเอา